Happy Valentine ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้ความรักอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยนะคะอ่ะเช่นเดิมค่ะค่ำคืนวาเลนไทน์แบบนี้นะคะ อยู่กับเพจข่าวสามสีออนไลน์อยู่กับโฟโฟข่าวสามสีเพราะนี้คือช่วงสามสี recap ค่ะ เราจะ recap ทุกข่าวร้อนข่าวแรงที่เกิดขึ้นในรอบวันของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ คลิปนี้คลิปเดียวไม่ตกข่าวไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะอ่ะวาเลนไทน์แบบนี้นะคะอ่ะผลโพลต้องออกมาแล้วว่าประชาชนคนไทยอยากมอบดอกกุหลาบให้ใครมากที่สุดในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะมาดูกันว่าดาราชายและดาราหญิงคนไหนที่ได้ผลโพลมากที่สุดไป recap กันหน่อยค่ะ
กรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เปิดเผยผลสำรวจค่ะความคิดประชาชนเรื่องกุหลาบความรักวันวาเลนไทน์เนื่องในโอกาสวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ โดยเก็บข้อมูลจากประชาชนทั่วประเทศจำนวน 1,114 คน และทำการสุ่มสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ระหว่างวันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ถึง 79.5% ยังระบุว่าปัจจุบันการให้ดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์นั้นไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าสามารถแสดงความรักด้วยวิธีอื่นได้ ขณะที่ 20.5% ระบุว่ายังจำเป็นอยู่จ้า เพราะว่ากุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์เด้อ สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ประชาชนอยากมอบดอกกุหลาบให้ดาราชายและดาราหญิงคนไหนมากที่สุด ผลสำรวจพบว่า 5 อันดับดาราฝ่ายหญิงนะคะเริ่มที่อันดับ 5 ใหม่ดาวิกาค่ะ 6.2% อันดับ 4 ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ 8.2% ค่ะ อันดับ 3 ยายาอุรัสยาค่ะ 10.7% อันดับ 2 เบลล่ารานี 21.4% และอันดับ 1 ค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากพี่อั้มพัชราภาค่ะ 29.9% แน่ค่ะมาถึงดารา 5 อันดับฝ่ายชายนะคะ อันดับ 5 ค่ะ พี่แซมยุรนันท์ค่ะ 7.6% อันดับ 4 น้องเจมส์จิรายุค่ะ 8.0% อันดับ 3 พี่โป๊ปธนวัฒน์ 8.5% อันดับ 2 ค่ะณเดชน์คุกิมิยะ 12.3% และอันดับ 1 เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ 22.9% ส่วนคนที่ขึ้นแท่นรับมงก็คงไม่แพ้ตัวพ่อตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยอย่างอั้มพัชราภาและเวียร์ ศุกลวัฒน์นั่นเองค่ะ ที่ติดโผดาราชายและหญิง ที่ผู้คนอยากจะมอบกุหลาบให้ในวันวาเลนไทน์ปีนี้มากที่สุด ก็ครองตำแหน่งอันดับ 1 ไปเลยจ้ะไม่มีใครอยากมอบให้โฟโฟบ้างหรอ ดอกหนึ่งก็ยังดี
ก็เรียกได้ว่าไม่พลิกโผตามคาดนะคะดาราฝ่ายชายก็เป็นพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์และดาราฝ่ายหญิงก็เป็นพี่อั้มพัชราภาที่ประชาชนคนไทยอยากมอบดอกกุหลาบให้มากที่สุดในวาเลนไทน์ปีนี้นั่นเองนะคะโฟโฟเองก็อยากได้สักหนึ่งดอกบ้างดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ มาถึงรายการใหม่ที่เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆเลยนะคะ รายการวันกรรชัยทอล์คของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเองค่ะ ประเดิมแขกรับเชิญคนแรกก็คือหนุ่มสุดฮอตสุดปังพระเอกหน้าใหม่ของช่อง 3 น้องกลัฟคณาวุฒิลูกชายของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะ
ก็ประเดิมแขกรับเชิญคนแรกของรายการวันกรรชัยทอล์คไปเลยสิจ้าพ่อจ๋ากับพระเอกหนุ่มที่ทั้งหล่อทั้งฮอตและปังปุริโยแบบโก้ไม่ไหวอย่างหนุ่มกลัฟคณาวุฒิโดยพิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้เชิญหนุ่มกลัฟมาประเดิมเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการวันกรรชัยทอล์คค่ะที่พร้อมเปิดทุกเรื่องราวทั้งเรื่องการงานและเรื่องส่วนตัวของแขกรับเชิญแต่ทุกคนสงสัยไหมล่ะคะว่าทำไมพี่หนุ่มกรรชัยถึงเลือกกลัฟมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกเพราะก่อนหน้านี้พระเอกสุดฮอตอย่างกลัฟคณาวุฒิก็ถูกแซวอยู่บ่อยๆว่าเป็นลูกชายของพี่หนุ่มกรรชัยจนหลายคนเรียกว่ากลัฟกำเนิดพลอยไปแล้วและในรายการวันกรรชัยทอล์คค่ะของพี่หนุ่มทั้งทีเนี่ยแขกรับเชิญคนแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูกชายของพี่หนุ่มนั่นเองค่ะงานนี้หนุ่มกลัฟค่ะเปิดใจแบบไม่กักทั้งเรื่องงานและเรื่องชีวิตส่วนตัวเมื่อพี่หนุ่มถามถึงความรู้สึกกับการที่กลัฟประเดิมงานละครกับทางช่อง 3 ที่ได้เล่นกับนางเอกเบอร์ใหญ่อย่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและแอนทองประสมเลยหนุ่มกลัฟเผยว่านะคะเห็นผลงานของพี่ๆมาหลายเรื่องแล้วในเรื่องเทคนิคการแสดงค่ะโดยพี่เจนนี่เองก็สอนให้เยอะมากทั้งเรื่องการแสดงทำความเข้าใจ character ทำความเข้าใจบทค่ะหนุ่มกลัฟเปิดเผยว่าตัวเองรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากค่ะใครจะไม่ตื่นเต้นบ้างได้ประกบนางเอกรุ่นพี่ครั้งแรกอะเนอะโดยหนุ่มกลัฟนะคะเรียกได้ว่าโด่งดังมาจากซีรีส์วายและคู่จิ้นคู่ขวัญอย่างมิวศุภศิษฏ์ค่ะซึ่งกระแสของทางคนก็ตีคู่กันมาโดยตลอดค่ะเรียกได้ว่ามีมิวก็ต้องมีกลัฟเรียกได้ว่ามีกลัฟก็ต้องมีมิวสาวอย่างเราก็ต้องยิ้มแก้มปีแก้มแตกกันไปเลยส่วนผลงานละครเรื่องใหม่หนุ่มกลัฟยอมรับว่าตนนั้นติด list หนึ่งในนักแสดงละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องดวงใจเทวพรหมนอกจากกลัฟยังเล่าอีกว่าช่วงนี้ทำงานเกือบทุกวันค่ะส่วนน้องแมวสุดที่รักน้องอาชาก็อยู่กับคุณแม่ค่ะช่วงทำงานมาที่เรื่องส่วนตัวหนุ่มกลัฟบอกว่าได้ข่าวมาว่ากลัฟเป็นคนมัธยัสถ์มากชอบใส่เสื้อกางเกงตัวเดิมยิ่งรองเท้าไม่พังเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยหนุ่มกลัฟบอกว่ารู้สึกว่าของมันยังใช้ได้ใส่แล้วมั่นใจเลยใส่มาโดยตลอดกลัฟบอกว่านะคะคนที่ถ้ามองว่าดีอยู่แล้วจะไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะถ้ารองเท้าที่แฟนคลับซื้อมาให้ก็พยายามใส่เพราะว่าพี่เขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาให้โอ้โหก็แสนดีกับทุกคนมากๆแบบนี้จะไม่ให้หลงไม่รักไม่ให้คลั่งยังไงไหวล่ะคะหนุ่มกลัฟ
ฮัลโหลหนูเคมีพ่อลูกคู่นี้เขาเข้ากันไม่ไหว พี่หนุ่มกรรชัยกับกลัฟคณาวุฒินะคะ อย่าลืมวันกรรชัยทอล์ค X น้องกลัฟคณาวุฒิเปิดเผยทั้งเรื่องของการงานและเรื่องส่วนตัวแน่นอนอย่าลืมติดตามจ้า ในช่วงวันวาเลนไทน์แบบนี้นะคะเหล่าคุณพ่อคุณแม่ดาราซุปตาร์นะคะ ก็จะจับ baby ตัวน้อยมาแต่งตัวในธีมวันวาเลนไทน์นะคะ ไปส่องกันหน่อยว่าเหล่า baby จะน่ารักน่ากอดขนาดไหนไปดูกันค่ะ
วันวาเลนไทน์แบบนี้ความรักอยู่รอบๆตัวเราสามสี RECAP ขอนำรูปน่ารักน่ารักของเด็กๆเหล่าลูกดาราซุปตากับชุดวาเลนไทน์แสนสวยแสนหล่อมาฝากกันหน่อยจ้า เปิดตัวได้น้องเนลล่าค่ะ ลูกสาวคุณพ่อนัทเทพหัสดินและคุณแม่นานาธัญญา มากับชุดสีขาวโบสีแดงแป๊ดพร้อมกับคำว่า love กลางรูปหัวใจน่ารักน่ากอดชะมัดคนที่สองน้องเมย่าลูกสาวของคุณแม่หยาดทิพย์และคุณพ่อเมฆรามา มาพร้อมกับชุดเดทคู่สีแดง ปกเสื้อสีขาวชายกระโปรงมีรูปขนุนต้อนรับวาเลนไทน์คนที่3ค่ะน้องนาตาชาลูกสาวของคุณพ่อฟูเกิกพลและคุณแม่นาตาลี คนนี้มากับชุดเอียมสีแดง เสื้อแขนยาวสีขาวหมวกสีขาวสุดน่ารักดูแล้วมันน่ารักจริงๆนะเธอ คนที่สี่น้องเวทมนต์ค่ะลูกสาวของคุณแม่ใบเตยและคุณพ่อแมน คนนี้มาพร้อมกับชุดเดทแบบเรียบง่าย มีตุ๊กตาเป็นพ็อปและที่จุปจุบที่ปากหนึ่งอัน จะว่าไปก็ match อยู่ไม่น้อยอ่ะคนที่5ค่ะน้องมารินค่ะ ลูกสาวของคุณแม่มิวนิษฐาและคุณพ่อเซน คนสวยคนนี้มาพร้อมกับชุดสีแดงทั้งชุด และโบคาดผมสุดเขียวน่ารักสุดๆไปเลยมาริน
โอ้โห น่ารักไม่ไหวแล้ว อยากจะกอด อยากจะหอมแก้มสักฟอดใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้กันเลย ไม่ใช่เบบีไม่ยอมแพ้ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยยอมแพ้เรื่องแฟชั่นเลยทุกเทศกาลยอมใจอ่ะและทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือสามสี RECAP ประจำค่ำคืนแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ความรักมีหลายรูปแบบนะคะ เราสามารถออกแบบความรักได้ รักให้เป็นก็จะมีความสุขกับความรักในทุกรูปแบบค่ะสำหรับค่ำคืนแห่งวาเลนไทน์นี้นะคะโฟโฟขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ Happy Valentine ค่ะ